มั่วตัวอย่างเดียวผม อ่า ถ่ายรูปได้ทีนี้ไม่ได้เลย
โอ้โห ได้ได้ได้
มา
กินไม่เอาเลยพอแล้ว
พักก่อน
เฮ้ยได้ด้วย เอาเล่น เล่นเล่น เอาอยู่นี่
ไปเลยไป
มาเลยเนี่ย มาอีกแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร เก่ง
ทำไม่ทันเลย ไม่ไหวว่ะ
สวยงามยังกลับไม่เอา
เอาเดียว
อ่า
สวัสดีค่ะพี่โย
โอ้โห เร็วไปหน่อยครับน้ำมันด้วย
ไม่ทันหยุดเลยเนี่ย
ถอยไปกลางน้ำหน่อยไหม
ไปไกลน้ำหน่อย
เดินไปหาคนหน่อย
เอาเยอะมาก โอ้โห โดนแล้วโดน อย่าลืมนะ สงสัยต้องไปปลูก
มามามา
ได้ครับ โอ้ อะไรอ่ะไอ้ลูกตาวไงมันมันมีอยู่
เข้าเลยค่ะสวัสดีค่ะ เข้าเลยค่ะ
เอาเอาตาวมา
ไป
อึ๊บค่ะ อึ๊บยังอยู่ยังอยู่ นานนะสวย จัดไป ดงดง เบาเบา ลอยละเลี้ยวไปแล้ว ยังอยู่นะคะลูกนี้ จัดไปเต็มเต็มโหศอกสวยมาก ไฟหนึ่งค่ะ นานละสวย จัดไป พี่ใหม่มาอีกคนหนึ่งนะคะ จัดไปสวย ดงดง
เข้ามาสอบปากหมดเลยนะ
โอ้โห
สวยงาม ก็สวยงาม
สวย โอ้โห ลอยแล้วเลี้ยวปิวออกไปแล้วนะคะ โอ้โห สวย จัดไป โอ้โห อ่อนช้อยนั่นแหละอ่อนช้อยนะพี่ไหม โอ้โห
มีหลักฐานนะต้องจับอยู่นะ
เฮ้ย เอาพี่กิจไปนั่งเลย
พักก่อน
โอ้โห
เฮ้ย เอาเลยเลย
ไม่ออดช้อยเลยไม่ตรงเลย
นั่งสลิงเหรอ
จะไม่ทันไม่ทันไม่ทัน โอ้โหเดี๋ยวนี้ข้าง เอ้ย ข้างไม่ธรรมดาไว้ เตะปาก กลับไปซ้อมที่สุพรรณสงสัยไปไปซ้อมกับเฮียนนท์นะพี่ใหม่ ใช่ไหม ไปซ้อมกับเฮียนนท์สองคนเนี่ยเนี่ย โอ้โหข้างเงี้ย ให้แกไปซ้อมที่เฮียนนท์ไง
ซ้อมกระดกกับไม้ไอ้ดีโอนู่น
ใครๆเขาก็มีข้างกันหมดแล้วไอ้นี่มีแต่ม้าอย่างเดียวเนี่ย ดูได้เขามีลงมีไหลมีอะไรเยอะแยะไปหมด หมายโชว์ข้างสวยๆให้นี่เห็นไหมป๋าทินดู
งานอ่อนช้อยอ่อนช้อย
ป๋าทินดูป๋าทินดู ป๋าทินดูลูกข้าง
ใส่เอวหน่อยพี่ใหม่
เดี๋ยวดูดูลูกข้างป๋าทินหน่อยดิ
อ๊บโห
เฮียส่งให้
หนาละอ่ะอ่ะ
เออสวยเออข้างเด็ดอีกข้างดิ
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่ นั่นละสวย
ทำไมอ้าปาก อ้าปากหวอเลยวะ
โอ้จุก ไม่เตะวะ เป็นซ้อมรู้เตะ
นี่เห็นไหมดูดูป๋าโชว์หน่อย ป๋าโชว์หน่อย โชว์หน่อยข้างดิ ข้างไหนวะ
ข้างบ้านเนี่ย
แกจะเอาแต่ข้างบ้านน่ะล่ะ โชว์หน่อยลุกข้างหน่อยโชว์เขาหน่อย
เนี่ยอยู่ที่เก่าไม่ได้แล้ว คอยช่วยถึงเยอะ
ทุกทุกดายกูแม่งก็นี่นี่ครับลูกไม่เคยเล่นครับไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ย เล่นลูกยากอีกแล้วป๋า
เดี๋ยวดูข้างหลังก่อนดูข้างหลัง เราต้องดูข้างก่อน
ข้างเด้ลูกข้างอ่ะลูกไขว้ก็ได้ลูกไขว้อ่ะ เอาข้างเลยเออเห็นไหมอ่าเดี๋ยวจะหาว่าบางใหญ่ไม่มีข้าง เดี๋ยวจะหาว่าบางใหญ่ไม่มีข้าง อย่างนี้เด็กคุยกับเขาได้หน่อย
ลืมมาถือตะกร้ออยู่
<laughs>
จับไว้ดีมาก
เนี่ยนี่อะไรมันเหนียวเท้า
เขาเอาน้ำ เขาเอาน้ำน้ำอัดลม
อ๋อ
ไม่ให้มันลื่นนะ
ไม่ให้มันลื่นใช่ไหม
เขาเล่นบาส
เมื่อกี้นี่เดินไปเดินมาเกือบล้มไหม
อ่ะอ้าวเขามีศอกแล้วนะป๋าศอกหน่อยนะ ศอกโชว์เขาหน่อย ศอกโชว์เขาหน่อยนะ เดี๋ยวดูพี่ใหม่ดูพี่ใหม่ศอกนะดูศอกสุพรรณศอกสุพรรณ แหมนึกว่าได้เห็นศอกสุพรรณนะ
แล้วสอบสุพรรณต้องพาเฮียนนท์ไปนอนอีกคืนหนึ่ง ไปไปนอนคู่กับเฮียนนท์ได้ลูกข้างมาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวนี้หัดเล่นข้างเหรอ ไม่เล่นตรงใช่ไหมเล่นข้างๆใช่ไหม
<laughs> สวยค่ะเฮีย อ่ะไปมาถึง ไปไป พี่ใหม่รับได้ นาลาเตะไปค่ะคุณฤทธิ์ข้างไป
ป๋าข้างนะป๋าข้างนะ ข้างโชว์เขานะ
สวยแล้ว
ดูเขาเล่นข้างนะ
โหแปรไป <coughs> จัดมาศอกไปถึงนานละสวยโอ้โห ยังอยู่โหลูก
นี่นี่นี่เห็นไหมเดี๋ยวดู
โอ้โห